เย้
หมอลำหมอลำหมอลำ
เอาหมอลำจะได้คือเอาลิงเห็ดเลย
อันนี้พ่อผู้ใหญ่
ไม่หยัง
มันเกิดได้หยังขึ้นนี่
แหนิ้ว
ไม่หยัง
นิ้วนิ้วนิ้ว
งิ้ว
ฮ่า
เออยิว มันเป็นจังซี่ดอกพอนี่มักยิว
นิ้ว
แต่ว่าแม่นี่ มักหมอลำ
แต่
อ่ะ
จังบักสั่งบ่บะนี่ละบ้านไหนผ้าเอานิ้วกับหมอลำมาใส่กันมาสิบมูลเลยคือจังหมากัดไก่นี่เต้
ปมงมามาหอกแล้วว่าเล่นกองอ่ะเอาปากสารไทยฟอ
หยุดอยาสภาพเปิดสารเปิดเม่มใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวนี้หมอลำเนี่ยเขาจ้างตะปีกายได้ยิ้วหัวกระจางหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่หมอละให้หมอลำเขาเล่นก่อนเขาล่อคอยมาจะโดดแล้ว
มาเล่นกล้องจะได้ว่ามาหอกกองอ่ะ
หอดก้อนกับสร้างหมอลำเขาจ้างก่อนเดี๋ยวนี้แมวบ้องสปอนเซอร์มามือนี้เขาจะมาจ้องหมอลำจ้างเดี๋ยวเห็นบ่นี่ปุ๋ยตากระต่ายนี่เห็นบ่เพอเวอร์อยู่นี่เห็นบ่
อ่า ปุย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 
เออปุ๋ยตากระต่ายนี่ปัดแถวปัดท้ายนี่เขาเจ้าใส่เบอร์สุเยนสุซัน
ใส่ลีใส่ลี
ใส่ดีตัวปุ๋ยตากระต่ายว่านใส่เข่ากอใหญ่เม็ดดี
โอ้ยชีวิตแสนชอกช้ำเกิดมากำดำปานกา
ตั้งแต่มาก็ยังไข้กลัวมึงตั้งหลายเท่า
หยุดอยากสิบ้าหาเว้าแนวบดีซาสัว
ไผได้มึงเป็นผัวบักโตดำขี่ดีบ่มีขี่สิกีกิน
เจ้าภา
โอ้ยไม่หยังหาไม่หยังเวลานิ้วไม่หยัง
พ หมอลำคือลำโดนแท้
เออใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็นๆให้เขาล้ำก่อนเขาจบเรื่องซะก่อนนอน
นิ้วอยากเลงแล้วนิ้วอยากเลงแล
นอนท่านอน้ท่า
วนิ้ว
เอาพอใจเจ็บขึ้นเขา
เออ
พอ
สีกปากมันจากบาทเลยนะ
ในเย็นบอกคนบอกอ่ะนิ้วก็อยู่ส่วนนิ้วหมอลำก็อยู่ส่วนหมอลำหอดย่ำเด็เขาเสื่อนมาเรียนเข้าใจบ่
ว่า เข้าใจอ่ะ
อีเป็ด
ว่าบ่กี่เป็ด
มันแหบฝัน หยุดอยากสิบ้าหาเว้าแนวบดีซาสัว
ไปได้มึงเป็นผัวบักตัวดำขี่ดีบ่มีขี่สิกีกิน
บ้ากูสิโจกกกลิ้นอีหานี่สาบ่
มึงเก่งจริงอย่างนี้ล่อฟ้าวมาจกเดี๋ยวนี้
อยู่ดีๆบ่เป็นบ่ล่อคิวมึงก่อนอีหา
เรื่องไอ้หยังกูสิถามายังห้องดีกว่ามึง
อาชีพจะหมอลำผิดกันละ
เห็นบ่เห็นบ่เขาเว้าให้อยู่หั่นน่ะ
จะไรก็ตีกันละผิดกันละ
มันเป็นจังได
เสีย
มันเป็นจังไดเออนอนตายอยู่หันน่ะ
เอาเป็นห่วง
นอนตายอยู่หันหอดยันเด็กเขาเสิร์มาเล่น
จ้าจ้าจ้า
หลายครั้งหลายที่แล้ว
ฮ่อฮ่อ
ไปยังก็ใจบอกดูบอกได้คักแท้
ฮะ
ขอโทษ
เย็กแม่มึงนี่
กูย่านในมนต์พามาเผางิ้วอยู่แล้วมื้อนี้นะ
เออนอน เออนอนค่ะ
บ้ากูคือศูนย์ตึงๆขาอีห้าสะบอกหู
มึงอยากตายข้ามือเลือตีนก็ร้องได้
อีจังไรอีผีบ้า
ปักหน้าบาบักซาสัว
เป็นจังไรก็เป็นตัวกูสิขาอีนี่ อีผีบ้าอีหาตับก่อนนะ ปากโทษมึงก็สอนควบบาบาแขนล่ำกระไดมึงเป็นเมียนี่บ่เป็นแม่กูเด้มึงเก่งหลายไหมบ่แต่มึงเก่งมึงล่ำเองผู้เดียวเลย มึงล่ำเองผู้เดียวเลยอีภาคอย่างมึงศูนย์ปะเฮ้ยขั้นแขว
ที่แล้วงานเข้าหมดเลย
เอ้าเอ้าเอ้ากูบ่ทันได้ตายเฮียเว้ย
บ่ล่ำ
อหย่าง
ล่ำเรื่องกล้องเขาหน่อยขาแม่เด้อกล้องเขาหน่อยขาแม่แม่มากขนาดเลย
เอามาแล้วมาสิมากองเขาน้อยขาแม่ได้จังไหนกองเขาน้อยขาแม่ไม่เป็นหมอลำกูมาหลายผู้หลายคนมาเขาสิรับเป็นเรื่องเป็นเล่าวได้แล้วคุณแม่เจ้าภาพเดี๋ยวนี้ฉันยังหัวเดียวกับเทียบรีบได้บักนั้นกันนี้แล้ว
ท่านบ่ล่ำกล้องเขาหน่อยขาแม่บ่จ่ายเงินหักพร้อม
บ่จ่ายเงินเลยติ
แม่น
เอาให้ฉันรับรองก็ได้เลยรับสิ่งก็ได้เลยรับผู้เดียวก็ได้เลย
เออรับไปเลยแต่ว่าขันมันกล้องเขาหน่อยขาแม่ ต้องขาแม่
ต้องขาแม่เท่านั้น
เออ
ตายแล้วกูบัดนี้เฮ็ดจังไหนบัดนี้บ่มีหมูโอ้ยงิ้วเอ้าลุกได้เวลาแล้วลุกลุกขึ้น
สีสวยตาปากสารไทยฟ้า
หยุดหยุดบ่ให้เปิดศาลได้เดี๋ยวนี้แหม่มาลำซอยแน่
อ่าเจ๊กจะอยู่ช่วงเจ๊กนิ้วอยู่ช่วงนิ้วหมอลำอยู่ช่วงหมอลำ
ก็หูอยู่ว่าได้เจ้าภาพอยากฟังกองเขาหน่อยขาแม่มาลำซอยแน่เงินค่าจ้างเสียให้ไปเบิดเลย
ฮะ
เงินค่าจ้างเสียไปรับไปเบิดเลย
โอเค
โอเคป่ะ
โอ้
มาลำซอยแนวอีนั่นมันเป็นกล้วยแน่เนี่ยมันค่อยคือกองเขาหน่อยขาแม่
เอาเลยล่ะเอาเลยเอาเลย
จบเพียง
ให้มันเลี้ยวงานพอเอาเลย
อะไร?